สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ตลาดน้อยค่ะ นอกจากที่นี่นะคะเขาจะเด่นเรื่องของกินแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะคะ ที่นี่เขาจะมีความโดดเด่นในเรื่องของ street art ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวแล้วก็ไปดูพร้อมกันกับเราเลยค่ะ
สำหรับ street art จุดแรกที่เราจะพาทุกคนมาเนี่ยจะอยู่ในซอยศาลเจ้าโรงเกือกค่ะ ซึ่งนอกจากจะมี street art สวยๆตามกำแพงยาวไปแล้วนะคะ ก็ยังมีภาพถ่ายของนายเจริญกรุงด้วยค่ะ ซึ่งภาพถ่าย 49 ภาพนี้ที่นายเจริญกรุงได้ถ่ายเนี่ยก็เขาบอกไว้ว่าเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการมาที่นี่เท่านั้นนะคะ นอกจากนี้นายเจริญกรุงเขาก็บอกไว้ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสถึงความสวยงามแล้วก็เสน่ห์ของเจริญกรุงค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากมาเที่ยวชม street art ที่ตลาดน้อยก็สามารถมาได้นะทุกคนแต่ว่ามาแล้วก็ต้องระวังรถนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะมีรถสัญจรไปมา เพราะว่าแถวนี้ก็ยังเป็นเขตของชุมชนนะคะ ก็ยังมีชาวบ้านพักอาศัยอยู่ที่นี่เหมือนกัน
และนอกจากนี้นะคะ ที่กำแพงเนี่ยก็ยังมี street art สวยๆยาวมาก ในแต่ละภาพเนี่ยก็จะมีความหมายไม่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าสิ่งที่ทำให้เกิดภาพภาพนี้ขึ้นมาค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นย่านที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม สังเกตได้จากสถาปัตยกรรม อาหาร แล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ถนนเจริญกรุงซอย 32 นะคะทุกคนก็จะมี street art อีกหนึ่งจุดนะคะ แต่ว่าตลอดทางเขาก็จะมีของกินนะทุกคนใครหิวก็สามารถมาฝากท้องที่นี่ได้ค่ะ
ในส่วนของซอยเจริญกรุง 32 เนี่ย ตลอดแนวกำแพงจะเต็มไปด้วย work art เท่ๆ จากศิลปินชื่อดังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินชาวไทย หรือว่าศิลปินชาวต่างชาติ ที่มาสร้างสรรค์ศิลปะบนแนวกำแพงเป็นผลงานจากเทศกาล street art ชื่อดังค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครนะคะอยากมาเที่ยวตามพวกเราเนี่ยก็สามารถมาได้นะคะ ที่ชุมชนตลาดน้อยแล้วก็ถนนเจริญกรุงค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะพาทุกคนไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบาย